ต่าย อรทัยสุดเขินหลังโชว์สเต็ปเอวพริ้วครั้งแรก สร้างเซอร์ไพรส์ฉีกแนวลูกทุ่งแบบเดิม ทำเอาแฟนๆถึงกับต้องร้องว้าวและแซวว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่8ของโลก เมื่อนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่าง ต่าย อรทัย ได้โชว์สเต็ปแดนซ์สะบัดในเพลงใหม่ที่กำลังจะปล่อยในไม่ช้านี้ กับเพลงลืมอ่านไลน์กลุ่ม ล่าสุดวันที่ 24 กรกฎาคมต่ายเข้ารับรางวัลเพชรในเพลงเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติประจำปี 2566 ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยพร้อมเผยถึงผลงานเพลงที่จะปล่อยพรุ่งนี้ และอัปเดตธุรกิจรีสอร์ทที่นครนายก ซึ่งไปได้สวยมากๆ ผลงานเพลงตอนนี้มีเรื่อยๆ พรุ่งนี้จะปล่อยเพลงใหม่ชื่อว่าลืมอ่านไลน์กลุ่ม ก็ถือว่าเป็นสีสันใหม่สำหรับชีวิตของต่ายในเส้นทางเพลงลูกทุ่ง อยากให้ทุกคนมา challenge และฟังกันเยอะๆ และส่งกำลังใจกันเข้ามาเยอะๆ เพลงนี้คือได้เห็นต่ายเต้น ใช่ค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะออกมาในแนวไหนก็อยากจะใช้คำว่าเพลงเต้นแบบต่าย เพราะว่าเราไม่ใช่สายแดนก็จะเต้นได้ในศักยภาพที่ต่ายมี เราก็ซ้อมอย่างเต็มที่ โดยอัดวิดีโอไว้แล้วก็ไปซ้อมด้วยตัวเอง คือเราก็คิดว่ามั่นใจมากที่สุด แต่สุดท้ายแล้วเราก็จะตั้งคำถามกับครูตลอดว่า ทำไมต่ายเต้นไม่เหมือนน้องๆแดนเซอร์ แต่ว่าสนุกมากวันถ่ายทำก็อยากจะให้ทุกคนฝึกเต้นกันเยอะๆ โดยเฉพาะเป็นกำลังใจให้พี่ต่ายหน่อย มันเป็นอีกหนึ่งเพลงที่พี่ต่ายตั้งใจมาก ใช้เวลานานไหมในการเต้น คือเขาก็ต่อท่าได้วันละท่อนเอง ก็เจอครูหลายครั้งแล้วเราก็อัดวิดีโอมาซ้อมด้วยตัวเองประมาณ 20 กว่าวันซ้อมทุกวันทุกวัน อัดให้เขาด้วยให้ทีมงานแล้วก็รวมกัน อาจจะชั่วโมงบินไม่เท่ากับน้องๆหลายๆคน แต่รางวัลแห่งความตั้งใจมีเต็ม100แน่นอน เขามีเปลี่ยนท่าเต้นเพื่อพี่ต่ายไหม คือตอนแรกเขาให้ท่ามามือหมุนติ้วติ้วเลยพี่ต่ายบอกโหเราสายร้องไม่ใช่สายเต้นปรับให้พี่ต่ายหน่อย คือเรากังวลว่าถ้าวันหนึ่งไปหน้าเวที แล้วเราจะร้องด้วยเต้นด้วยมันอาจจะมาไม่ได้ 100% ก็บอกให้เขาปรับให้หน่อยจะได้เต้นได้ร้องได้ด้วย แฟนๆเซอร์ไพรส์ไหม ก็เพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยได้เห็นพี่ต่ายขยับแข้งขยับขาเท่าไหร่เขาก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์กัน หัวเราะ เราก็ลุ้นด้วยเหมือนกันค่ะ เวลาที่ MV มันเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็อยากจะดูผลงาน เต็มของเราเราก็อยากจะให้ทุกคน challenge กัน แต่วันที่เราปล่อย MV ไปจะให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันแน่ นอนค่ะ พี่ต่ายลองเต้นให้ดูก่อน อยู่หน้ากล้องเยอะๆแล้วเขิน หัวเราะ คลิปใน TikTok ที่พี่ต่ายเต้นหลายๆคนแซวว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกสิ่งที่8สิ่งที่8เลยเหรอคะ แสดงว่ามันแปลกจริงนะเนี่ย หัวเราะ ใช่ค่ะ เพราะเต็มที่ค่ะ ก็คือมันเป็นความแปลกใหม่เราก็ดีใจที่เราได้พัฒนาศักยภาพที่เรามีที่มันน้อยมากๆ ให้มันมั่นใจมากขึ้นโอกาสหน้าถ้ามีเพลงเร็วเราจะได้มั่นใจมากกว่านี้ ช่วงนี้เห็นอยู่รีสอร์ทเยอะ ใช่ค่ะ ช่วงนี้ตอนแรกเราจะอยู่กรุงเทพมหานครเป็น center หลัก แต่พอตอนนี้เรามีรีสอร์ทนาธนาต่ายอยู่ที่นั่นเราก็จะพยายามไปเจอผู้คนทุกวันเสาร์อาทิตย์ให้ได้ ถ้าเสาร์อาทิตย์ไหนไม่มีงานจ้างก็จะพยายามประกาศลงเพจว่าไปเจอกันได้ ไปทานเครื่องดื่ม อย่างเมื่อคืนนี้ก็เพิ่งขับรถมาจากรีสอร์ท คือวันไหนที่ไม่มีคอนเสิร์ตก็ไปเจอกันที่นาไทยได้ ต้องขอขอบคุณที่ทุกคนให้การต้อนรับอบอุ่นมาก ช่วงนี้มีเกณฑ์ขยายเพราะว่ากระแสตอบรับก็ดีมากๆ ตอนนี้มีคาเฟ่แล้วก็มีครัวเล็กๆ คือห้องพักก็จะเป็นสไตล์แคมปิ้ง เต็นท์กระโจมไม่กี่หลัง คือการที่จะขยายต่อมันอาจจะทำได้ไม่มาก อาจจะทำเป็นห้องที่เป็นห้องจริงๆ ให้สำหรับบางคนที่อยากจะไปสัมผัสสไตล์แคมปิ้งแต่ไม่มั่นใจที่จะนอนเต็นท์ก็มี มันก็จะมีกลุ่มที่ก้ำกึ่งอยากจะไปสัมผัสแต่ไม่กล้านอนเต็นท์เราก็อาจจะทำเป็นห้องพักขึ้นมา แต่มันก็ยังเป็นโครงการที่อยู่ในอนาคต เพราะว่าถ้าจะขยายก็คงไม่ได้ขยายใหญ่มาก อาจจะได้อยู่ประมาณเท่านี้เพราะว่าตัวต่ายเองก็ต้องดูแลทุกอย่าง แล้วก็บุคลากรเราก็ไม่ได้เพิ่มมากไปกว่านี้ เพราะอย่างทีมงานที่ไม่ได้ไปคอนเสิร์ต เราก็โยกไปทำงานที่นู่นพอมีงานจ้างเราก็ไปด้วยกัน พอไม่มีงานจ้างเราก็กลับไปที่นา ก็จะค่อนข้างบริหารบุคลากรที่เรามีให้คุ้มที่สุด อย่างผู้ประกอบการทำรีสอร์ทโรงแรมก็อาจจะเจอปัญหาของลูกค้าที่เข้ามาพักทำของพังของเราเจอบ้างไหม เจอค่ะ คือมันเป็นเรื่องธรรมดาปกติมากๆ และค่อนข้างเข้าใจผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจเรื่องบริการที่พัก เวลาที่เราไปพักแม้แต่ตัวเราเอง บางครั้งเราจะมีความต้องการมาเป็นอันดับแรก ความต้องการในแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกัน มาตรฐานแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน แต่ในมุมของเรา เราก็จะอธิบายว่าที่นี่จะเป็นสไตล์แคมปิ้งเราจะเป็นกระโจมให้นอนมีที่นอนมีแอร์ มีห้องน้ำส่วนตัวให้ก็จริงส่วนเรื่องอาหารเราอาจจะไม่ได้พร้อม 100% เราอนุญาตให้ทุกคนนำมาปิ้งย่างเองได้ซึ่งเราจะมีอุปกรณ์ต่างๆให้เช่า ซึ่งแน่นอนว่าจะมาแบบโรงแรม5ดาวอาจจะมาคาดหวังที่นี่ไม่ได้ 100% เพราะเราอยากจะให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศแบบท้องทุ่งนา ในขณะเดียวกันก็มีการอำนวยความสะดวกให้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ให้ทุกคนทำกิจกรรมเตรียมอาหารปิ้งย่างไปเอง มันก็จะสนุกขึ้นแล้วอะไรพังบ่อยที่สุดคือจะมีคุณพ่อคุณแม่ที่พาน้องตัวเล็กๆไป 2-3 คน ด้วยวัยของเขาเราก็จะห้ามไม่ได้เลยก็จะมีที่นอนกระจัดกระจายเต็มห้องแต่เรื่องแตกหักยังไม่มี ขโมยของกลับบ้านมีไหม ยังไม่มีค่ะแต่ว่าอย่าเจอเลยสิ่งที่เราการันตีให้ทุกคนได้ก็คือรู้สึกว่าอุ่นใจมากขึ้นเราจะมีสายตรวจมาตรวจตลอด เขาก็จะบริหารมาทุกวันแล้วเราก็จะมีกล้องวงจรปิด เราก็จะมีทีมงานที่คอยดูแลด้านหน้าฝั่งตรงข้ามและท้ายสุด ก็จะเป็นทีมงานของต่ายที่มาอยู่ดูแลอยู่แล้วถ้ามีลูกค้าเข้ามาพักจริงๆก็เป็นเจอแต่ลูกค้าน่ารัก เป็นกลุ่มเพื่อนแฟนเพลงน่ารักมากบางคนก็เป็นลูกค้าประจำกันอยู่แล้วตั้งแต่เปิดร้านมาก็มาให้กำลังใจตลอด ที่พักเต็มทุกวันไหม เสาร์อาทิตย์เนาะคือคนทำงานกรุงเทพมหานครมันจะใกล้กรุงเทพมหานคร จะเป็นสิ่งที่ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ค่อนข้างจะเต็ม เพราะว่ารีสอร์ทของเรามันก็มีไม่กี่หลังเราก็ทำในกำลังที่เราทำได้คืออย่างเต็นท์ใหญ่มี9หลัง9คนจองก็คือเต็มแล้วส่วนเต็นท์เล็กก็มีทั้งหมดแค่8หลังถ้า8คนจองก็คือเต็มแล้ว ก็ต้องรออาทิตย์ถัดไป เตรียมรับมือกับปลายซีซั่นยังไงบ้างเพราะว่าหน้าหนาวใกล้เข้ามาแล้ว ก็เต็มที่ค่ะเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะความสวยงามก็แน่นอนว่าทุกคนที่ไปพักที่นั่นก็จะคาดหวังว่า พื้นที่ของเราสวยให้ได้ถ่ายรูปมากน้อยแค่ไหนให้เด็กเช็คอินให้ได้ทานกาแฟ คือเราก็จะพยายามดูแลต้นไม้ดอกไม้จัดมุมต่างๆให้คนได้ไปสัมผัส